คนขับซาเล้งหน้าบ้านไม่ใช่พ่อของฉันค่ะ ประโยคเดียวที่เปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตผู้ชายคนหนึ่ง เขาชื่อเอก พ่อวัย 55 ปี ขับซาเล้งเก็บของเก่า เสื้อเปื้อนน้ำมัน มือหยาบกร้าน แต่หัวใจเขาเต็มไปด้วยศักดิ์ศรี เขาไม่เคยหยุดพัก ไม่เคยบ่นเหนื่อย เพราะมีเป้าหมายเดียว ส่งลูกเรียนให้จบ ลูกของเขาชื่อฟ้า เด็กหญิงที่เคยนั่งท้ายซาเล้งไปโรงเรียน เคยพูดกับเพื่อนว่า พ่อฉันคือฮีโร่ เอกหยอดกระปุกวันละ 10 ขายเศษเหล็กวันละ 100 เพื่อแลกกับคำว่าอนาคตของลูก วันที่ฟ้าเรียนจบ เธอโพสต์ภาพชุดครุย พร้อมแคปชั่นว่า ภูมิใจในตัวเองที่สุด อาร์ต 155 ไม่มีชื่อพ่อในโพสต์ ไม่มีคำขอบคุณ วันนั้นพ่อโทรหา ลูก พ่ออยากเลี้ยงหมูกระทะฉลองเรียนจบน่ะ ฟ้าตอบกลับด้วยน้ำเสียงเร่งรีบ พ่อ หนูติดแฟน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แล้วเธอก็ไปนั่งในร้านหรู ขณะที่พ่อนั่งกินข้าวคลุกปลากระป๋องอยู่คนเดียว วันถัดมาพ่อเห็นลูกกลับบ้าน เขารีบเดินออกมาพร้อมกล้องเก่า ขอพ่อถ่ายรูปกับใบปริญญาหน่อยนะ จะได้ส่งให้ยาย ฟ้าเงยหน้ามองพ่อแล้วพูดว่า อย่าเลยพ่อ เสื้อพ่อเปื้อน เดี๋ยวรูปมันดูไม่ดี คำพูดนั้นเหมือนกระชากศักดิ์ศรีพ่อจนหมด แล้วแฟนของเธอก็มาถึง รถยุโรปจอดหน้าบ้านโทรม เขามองซาเล้งแล้วหัวเราะ <laughs> บ้านใครวะ โคตรขัดกับเธอเลย ฟ้าตอบทันที ญาติหนูเองค่ะ แค่แวะมาเอาของ พ่อยืนฟังอยู่ข้างหลัง เขาไม่พูดอะไร แค่เดินกลับเข้าบ้าน คืนนั้นพ่อไม่กินข้าว เขานั่งดูรูปเก่า รูปที่ลูกเคยนั่งท้ายซาเล้ง รูปที่เธอเคยบอกว่า พ่อคือฮีโร่ของหนู แต่วันนี้เขากลายเป็นญาติที่ไม่ควรพูดถึง แล้ววันหนึ่ง ฟ้ากับแฟนเดินเข้าร้านของมือสอง และเจอพ่อกำลังยกลังอยู่ที่มุมร้าน แฟนเธอหัวเราะเบาๆ คนนั้นอีกแล้ว คนเก็บขยะที่เราขับผ่านวันก่อน เขาเดินเข้าไปใกล้ มองพ่อด้วยสายตาดูถูก กลิ่นมุมนี้มันแรงมากเลยนะครับลุง ไม่คิดจะเลิกอาชีพสกปรกสกปรกแบบนี้หรอ ลูกหลานลุงคงไม่กล้าบอกใครสินะ ว่ามีพ่อแบบนี้ พ่อเอกก้มหน้าไม่ตอบ ฟ้ายืนฟัง น้ำตาร่วง แล้วเธอก็พูดขึ้นทั้งน้ำตา ใช่ นี่แหละพ่อฉัน คนที่ไม่เคยขอเงินใคร แต่ส่งฉันเรียนจนจบด้วยซาเล้งคันนี้ เธอหันไปมองหน้าคนที่เคยเป็นแฟน และถ้านายอายที่แฟนตัวเองเป็นลูกคนเก็บของเก่า วันนี้เราควรเลิกกัน ฉันภูมิใจในพ่อมากกว่าผู้ชายขี้โอ่ขี้อวดที่ดูคนเป็น บอยหน้าเสีย รีบเดินออกจากร้านไป ฟ้าเดินไปกอดพ่อแน่น ก้มลงกราบตัก หนูขอโทษนะพ่อ หนูมันแย่เอง พ่อไม่ว่าอะไร เขาแค่ลูบหัวลูกเบาๆ แล้วพูดว่า กลับบ้านกันลูก พ่อทอดไข่เจียวไว้รอ คืนนั้นไม่มีหมูกระทะ ไม่มีร้านหรู มีแค่ข้าวไข่เจียวในจานเก่า กับเสียงหัวเราะของพ่อลูกที่กลับมาอยู่ข้างกันอีกครั้ง เพราะสำหรับพ่อแล้ว ไม่ต้องได้อะไรคืน แค่ลูกไม่ปฏิเสธว่าพ่อเป็นพ่อก็พอแล้ว